ผมได้เฝ้าคอย การให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณชินวัตร ต่อกรณีที่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้ออกมาเปิดเผยว่า ได้ไปพบกับคุณทักษิณที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ และคุณทักษิณได้ขอร้องให้ถอนฟ้องคุณเศรษฐา ซึ่งต้องการพิสูจน์ความจริงในเรื่องนี้ เพราะว่าทั้งคุณเศรษฐา ทวีสิน และคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่ได้รับรู้ไม่รู้เรื่อง ซึ่งพูดกันเป็นเสียงเดียวกัน ก็ไม่รู้จะหาความจริงจากใคร ก็ฝากเพื่อน นักข่าวผู้สื่อข่าวให้ ที่ลงพื้นที่ ติดตามคุณทักษิณไป ที่จังหวัดสุรินทร์ ช่วยถามคำถามนี้ด้วย เพื่อนนักข่าวก็ได้ถามเรื่องนี้ ต่อคุณทักษิณ แต่ว่าคุณทักษิณก็ตอบสั้นๆว่าไม่จริงเลย และก็เดินออกจากวงสัมภาษณ์ไป ถ้าวิเคราะห์จากคำพูดของคุณทักษิณ การพูดสั้นๆแบบนี้ น่าจะเป็นการ พูดเท็จ เพราะ ถ้ายืนอยู่นานก็อาจจะถูกนักข่าวซักถาม ไล่ต้อน แล้วก็อาจจะจนมุมได้ ก็เลยใช้วิธีการตอบสั้นๆว่าไม่จริงเลยแล้วก็ เดินหนีไป ผมคิดว่าเรื่องนี้สร้างความเสียหาย ให้กับผู้ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียว ไม่ คุณทักษิณ โกหกก็พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์โกหก ต้องมีคนใดคนหนึ่งโกหก เพราะสังคมอยากจะรู้เรื่องนี้อยากจะพิสูจน์เรื่องนี้ว่าความจริงมันคืออะไร เพราะว่าถ้าได้ความจริงแล้วมันจะนำไปสู่ การ สอบสวนหาผู้กระทำความผิดในการปล่อยปละละเลย ให้คุณทักษิณไม่ต้องจำคุก ของปปช.และก็หน่วยงานอื่นๆด้วย ผมอยากจะให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ ซึ่งสังคมยอมรับว่าเป็นคนจริงเป็นคนตรง ได้ออกมายืนยันข้อเท็จจริงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง และก็อยากให้ เผชิญหน้ากับคุณทักษิณ เพื่อจะได้รู้ว่า ใคร คือคนที่โกหก ความจริงคืออะไรกันแน่ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ สังคมสนใจ สังคมต้องการความจริง ก็เลยฝาก ไปยัง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ ว่า ได้ออกมาทำความจริงให้ปรากฏอีกครั้งหนึ่ง ตามที่สังคม เรียกร้องและก็ต้องการ จากการที่คุณทักษิณชินวัตร ได้เดินทางลงพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์ เพื่อไปเป็นประธานโครงการบรรพชาอุปสมบท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลที่วัดสุวรรณวิจิตรตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งมี นาคเข้าร่วมอุปสมบท มากถึงสามร้อยสามสิบสี่คน และคุณทักษิณก็ได้ อนุโมทนาบุญร่วมทำบุญถวายจตุปัจจัย ให้ กับพระภิกษุที่บวชใหม่ เป็นเงินถึงสามล้านสามแสนสี่หมื่นบาท ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย แต่ว่าการเดินทางของคุณทักษิณในครั้งนี้นอกจากจะไปเป็นประธาน ในพิธีบรรพชาอุปสมบทแล้ว อีกด้านหนึ่งก็ต้องการที่จะไป พบปะ กับแกนนำ มวลชนคนเสื้อแดงและก็แกนนำทางการเมืองในภาคอีสาน ซึ่งต้องการที่จะเคลื่อนไหวทางการเมือง ให้ดูมันรู้สึกแนบเนียน ว่าได้ไปโครงการอุปสมบทด้วย แต่ว่าสิ่งที่คุณทักษิณเดินทางไปในครั้งนี้ นอกจากจะได้ฐานมวลชนได้พบกับแกนนำทางการเมืองแล้ว ในด้านลบ ก็มีเช่นเดียวกัน เห็นมีการแชร์ผ่านโลกโซเชียลกันเป็นจำนวนมาก ถึงภาพที่คุณทักษิณนั่งอยู่บนเก้าอี้ อยู่บนพรมสีแดง ในขณะที่พระภิกษุบวชใหม่จำนวนมากนั่งอยู่ด้านล่างนั่งอยู่กับพื้น ซึ่งหลายคนก็แชร์ว่าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม ซึ่งผมก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ ให้สื่อในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์กันไป แต่ว่าถ้าหากว่าคุณทักษิณ ต้องการที่จะได้ บุญกุศล หรือมีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้า ผมคิดว่าก่อนที่คุณทักษิณจะไปเป็น ที่ปรึกษาหรือไปช่วยงานรัฐบาล ช่วยงานพรรคเพื่อไทยหรือช่วยงานประเทศชาติ หลังจากได้พ้นโทษในเดือนสิงหาคมแล้ว ผมอยากจะแนะนำว่าบุญใหญ่ ที่มากกว่าการเป็นประธานในพิธี อุปสมบท นั่นก็คือคุณทักษิณ ได้ สละ สถานะเพศเป็นเข้าสู่ร่ม กาสาวพัส นั่นก็คือการบวช ซึ่งถ้าหากว่าคุณทักษิณ ไปบวชจริง ผมก็ จะตั้งฉายาตามภาษาบาลีให้ อาจจะใช้ ฉายาว่าทักษิโนภิกขุ หรือทักษิณา นุปโนภิกขุ ก็ได้ครับแล้วแต่ คุณทักษิณจะเลือก ว่าชื่อไหนเหมาะสมเป็นสิริมงคลกับชีวิต หรือว่าชื่อชื่อไหนจะเป็นกาลกินี ก็ ก็เลือกได้ตามใจชอบตามความเหมาะสมก็แล้วกัน ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงผมก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณทักษิณด้วย ที่คุณทักษิณได้ บวชเพื่อ เป็นเป็นการ ล้างบาป หรือว่าเป็นการอุทิศให้กับ บ้านเมือง ที่คุณทักษิณได้ทำมาในช่วงที่ เป็นนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำที่ได้บ่งชัดจาก คดีความต่างๆที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้พิพากษาไปแล้ว การบวชเพื่อจะ ถวาย หรือว่าต้องการจะไถ่บาปคืนก็เป็น เรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ผมขออนุญาตแสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นของอสม ในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ ได้ต่อสู้เรื่องค่าตอบแทนให้กับอสม สมัยเป็นสสก็ได้อภิปราย เรื่องค่าตอบแทน ให้กับอสมในสภา และก็ได้แต่งเพลงให้กับอสม อย่างน้อยสองเพลงหัวใจอสมกับคนเสื้อสีเทา ก็ต้องเรียนว่าอสมเกิดขึ้นจากองค์กรที่เป็นจิตอาสา ได้รับการสถาปนาในสมัยรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัย ซึ่งทำงานโดยไม่มีค่าตอบแทน มามีค่าตอบแทน ในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ให้ค่าตอบแทนเดือนละหกร้อยบาทนี่คือจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นรัฐบาลทุกรัฐบาลก็เห็นความสำคัญของอสม ไม่มีใครกล้ายกเลิกโครงการนี้มีแต่เพิ่ม ค่าตอบแทนมากขึ้น ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เพิ่มค่าตอบแทนให้ เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็อนุมัติไว้ก่อนที่จะหมดวาระไปเดือนละ สองพัน บาท จนถึงปัจจุบันนี้ ตอนนี้ทราบข่าวว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะยกร่างพรบเกี่ยวกับอสมขึ้นมา ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่อสมจะได้มีกฎหมายใช้บังคับอสมเพื่อให้เป็นองค์กรที่มีความมั่นคง และก็มีระเบียบแปดแผน และก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ รัฐบาลยอมรับ แต่ว่ามีประเด็นที่ถกเถียงกันก็คือประเด็นเรื่อง อายุของอสมว่า จะทำหน้าที่อสมแค่อายุเจ็ดสิบปี หรือไม่ ก็ต้องเรียนว่าโดยมาตรฐานของการเกษียณอายุ ของ ข้าราชการไทย ก็ใช้หกสิบปี เป็นหลัก ยกเว้นสององค์กรก็คือ สำนักงานอัยการสูงสุด กับ ศาลรัฐศาลยุติธรรม ฝ่ายตุลาการ แต่ว่า คนที่จะต่ออายุไปตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปถึงเจ็ดสิบก็จะต้องประเมิน สุขภาพสมรรถภาพของร่างกาย จนไปถึงอายุเจ็ดสิบปี แต่กรณีของอสม ที่มีกำหนดให้อายุ เจ็ดสิบปี ซึ่งมีเสียงคัดค้านอยู่ว่า อยากจะทำต่อหลังจากเจ็ดสิบปีไปแล้ว ซึ่งรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็ เห็นด้วยแล้วก็จะ เปิดกว้างให้เป็นต่อไป แต่ว่าในความเห็นผมผมคิดว่าเราต้องยึดหลักประโยชน์ของส่วนรวม นั่นก็คือว่า ถ้าเจ็ดสิบปีแล้วอยากจะเป็นต่อ ก็ต้องมีการประเมินสุขภาพประเมินร่างกายว่าพร้อมที่จะทำงานอสมหรือไม่ เพราะคนเจ็ดสิบปีขึ้นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ อยู่บ้านนอก สุขภาพทำงานหนักอาจจะทรุดโทรม กว่าคนที่ทำงานในเมืองก็เป็นไปได้ ผมไม่อยากที่จะให้ สังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นอสมและเป็นกันจนตาย ก็อยากจะให้ดูเรื่องขีดความสามารถ ในการทำงานด้วย เจ็ดสิบปีขึ้นไป อยากจะทำต่อไม่เป็นไรแต่ว่า ต้องประเมิน สภาพร่างกายทุกสองปี ถ้าไปไม่ไหวก็ เปิดโอกาสให้คนอื่นได้ทำหน้าที่แทน งานนี้เป็นจิตอาสา ผมเข้าใจความรู้สึกหลายคนก็บอกว่า ตอนทำงานฟรี ก็เห็นไม่มีใครแย่งแต่พอมีค่าตอบแทนก็เห็นแย่งกันที่อยากจะเป็น แล้วล่ะ อยากจะให้เรื่องนี้มันเป็นกติกา หรือว่ามันเป็นกฎหมายที่มีข้อบังคับที่ชัดเจน และก็เป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วเป็นประโยชน์สำหรับวันในอนาคตข้างหน้าด้วย ผมจึงฝากความเห็นไว้ เพื่อเตือนสติ และก็เป็นข้อมูลให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่จะออกพรบอสมซึ่งจะเข้าสู่สภาในโอกาสต่อไปด้วยครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ